มาจ้าอิหล่าสิพาพี่น้องตำบักหุ่งเด้อจ้าเด้อตำง่ายๆเบสิกเบสิกจ้ะ นี่พริกแห้งพริกสดกระเทียม มากน้อยตามใจชอบนะจ๊ะ มะเขือเทศจ้ะ น้ำมะนาวสดนะคะ น้ำปลา ผงนัว น้ำตาล เม็ดกระถิน ใส่น้ำปลาร้าเทพธิดาได้พี่น้องเด้อสูตรอิหล่านี่สองสูตรผสมกันจ้ะ ฝาขาวสูตรเข้มข้น เป็นหัวเชื้อมันเด้อพี่น้องเด้อ ฝาเหลือง นงนัวจ้ะ อัตราส่วนก็เท่าๆกันนะคะ นัวบัดที่นี่ เห็นน้ำแล้วพี่น้อง น้ำหลายคักจ้ะ เส้นบักหุ่งจ้ะ กับแครอทผสมกัน แช่น้ำเย็นไว้นอกน้ำแข็งนะพี่น้องให้มันกรอบๆ นี่ปลาหมึกกล้วยนะคะสิต้มสินึ่งก็ตามใจชอบพี่น้องเด้อจ้าเด้อ คนให้เข้ากัน บ่คักใจเอาไป พี่ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตำหมึกกล้วยนะพี่น้องนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนมื้อนี้ พาพี่น้องมากินตำหมึกกล้วยจ้าเมืองพี่น้องแบบว่าเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บน้ำลายแตกนะผักเครื่องเคียงบ่มีหยังหลายจ้ะ
มามามา
มะระขี้นก เขาเรียกว่าอะไรบรอกโคล
อืม บอกเบอรี่บอกเกอรี่
ี ลวกแล้วก็ กวางตุ้งเตะกวางตุ้งลวกคะน้าลวกแล่ดิดหอมป้อมแล้วก็
อะหยัง
อันฟันๆนั่นแหละ
<laughs> ชื่อ
มันเรียกยากปะมาพี่น้องมาแซ่บมานวลน้ำกันเด้อแม่ๆป้าๆสุขุสุคนจ้ะเอาเป็นกำลังใจให้หล่าพากินและสามี
มามามากินมากิน
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะเด้อ
จ้าไหนลองชิมน้ำดิน้ำแซ่บไหม โอ้นี่ตำสูตรไหม
หนูตำรสชาติป้าเลยนะ นัวบ่
นัว
น้ำลายแตก เอา คุณดูไหม
มันเข้ากันมา จักทีที่ มันเป็นยังไงวะ กินรสชาติเหมือนถั่วงอกมา
ใช่ไหม มันถั่วงอก
ถั่วงอกจิ๋วอ่ะ
แต่มันชื่อฟ้าฟ้าฟ้ายังไง
ดูนั่นจ้อ
แต่ถั่วงอกอร่อยกว่านะ
อันนี้เส้นมันเล็กไป
อันนี้ปลาก็กินได้นะหนูลวกให้แล้วผักพวกนี้ลวกหมดแล้ว ก็แบบนี้
ปลาหมึกอย่างซอส เรียกว่าไปเจอแบบปึ้งเต้ลงมาพอดีเลยสดๆเลยรีบซื้อก่อน
แซ่บ ตอนนี้กี่โมงนะ
3:30พอดีนั่นพอเลิกงานเพื่อแบบ จัดเลยเย็นนี้
มันยังหวยออก
คนมาลุ้นห้วยมั้ง
พี่ดาบ่เล่นเหล็กเนาะ เล่นบ่เป็น บ่มีเหล็กซื้อ
เจอทีแรกไม่เคยโต๊ะ เอาเตโต๊ะก็ไม่ได้เจอ เขายืนมาให้มาช่วยหน่อยครับ ตกเจย
ถูกครั้งแรก ได้กี่บาทที่ป้าเคยถูกครั้งแรกอ่ะ
อืม 4,000ลอตเตอรี่ด้วย
จากนั้นก็ไม่เคยถูกอีกเลย
<laughs> ถูกว่าคนแก้มบอกไอ้ช่วยได้เลือกส่องใบไปเลยนะ เราก็ซื้อมาอ้าวตกเฉย ซื้อทะเบียนรถนะออกตัวตรงเลยไม่ถูก มันไม่ถูกว่าที่เราไม่ซื้ออะ <laughs> ไปจดแล้วก็ตั้งไม่ถูกเว้ย ตัวตรงปิ้ง ถูกอะไรอ่ะบอกไม่เจอหรือไงออกเฉย
อืม
กินกับผักนี้มันก็เข้ากันดีเนาะ จากเผ็ดๆมาเจอนี้ปุ๊บมันก็พอดีเลย
เข้า ลวก คะน้า อย่าขวำเด้อ
เฮ้ย
อ่ะมันก็ไปดีกันค่ะ
มันเป็นซ้อน หลายซ้อนกันอยู่
คะน้าหนูก็ลวก
ค่อยว่าค่อยไปโดนพริกจะเป็นเม็ดแล้วแหละเมื่อกี้แม่รู้เรื่องเลย พริกแห้งมันจะเผ็ดนะถ้าตามไส้พริกแห้งโอ้โห
แซ่บแบบลืม ฝากด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพและรูปร่างไปพร้อมๆกันนะคะดื่มกาแฟบีเซนประจำทุกวันนะคะพี่น้องวันละ 1-2 ซองก่อนอาหารเช้านะคะช่วยในเรื่องของสุขภาพและรูปร่างด้วยพี่น้องเด้อ1กล่องมี10ซอง250 บาทส่งฟรีปลายทางฟรีโปรโมชั่นแคมเปญที่ลูกค้าสนใจที่สุดก็คือซื้อ4แถม1แถมแก้วแถมถุงผ้าแล้วก็กล่องนี้จ้ะ gift set
ยอดฮิต
ยอดฮิตนะคะ gift set ตัวนี้มีทั้งหมด55ซองนะคะในราคาเพียง990 บาทส่งฟรีนะคะไม่มีบวกเพิ่มปลายทางก็ฟรีสั่งซื้อใต้คลิปนี้หรือโทรเข้ามาได้นะจ๊ะจวดต่อ อร่อย
ใหญ่เกิน อร่อยนะ
อืม
ก็ไม่กล้าสดละก็เจอไปครั้งเดียวสำลัก
มา ไม่ช่ำชอง
เดี๋ยวไปอู้
มันต้องค่อยๆสด
มันสำลักเลยดิได้ร้อยเลยดิ เอามีซองเบิ้ลกันเอา
โอ้เผ็ดเหมือนกันนะ
เผ็ดดิ ดูพริกดิ
อืม
เฮ้ย
ชิมดู
มันหัวใจเต้า <laughs> พอมันรสชาติเดียวกันเลย ค่อยประสานทัดกับเลดิส
อร่อย มันก็บ่แซ่บดอกพี่น้องมันกรอบดี
คุยกัน กรอบ
<laughs> แลบลิ้นยาวปานปีด
ก้อย
ตก
ก้อยก้อยบอ ไม่สนละ โตไปช่องที่เฮ้ย
ต้องซดอย่างมีชั้นเชิง
สำลักกันเลยทีเดียว
อากาศก็ สบายอยู่นะไม่ร้อนมาก ไม่แดดแต่ว่ามีลมนะพี่น้อง
นี่ตัดยางเสร็จไปบายเตินมา นอนรับไปเตินมาก็ โซยสักทีนะ คืนนี้นอนแล้วไปเอาอะไรตัดยางต่อล่ะ
หนูอยากเห็นตอนป้าตัดยางเอ้ยเขาเรียกว่ากรีดยางอ่ะ
โอ้ มา ป้าฝึกตั้งแต่เล็กๆเลย ตอนเด็กๆลำบาก ต้องให้ไปช่วยกรีดยางกัน
ได้กี่บาท
ได้ค่าข้าวไปโรงเรียน
ก็ดีแล้วนะ
เขาบอกว่าอยากได้ตังค์ต้องทำงาน แล้วก็ต้องทำงาน
ก็จริงอ่ะ สมัยป้า ไปโรงเรียนป้าได้เงินไปโรงเรียนไหมหรือว่าได้แค่ห่อข้าวไปโรงเรียน
ได้ห่อ
ได้ห่อข้าว
แล้วก็5 บาท
แล้ว5 บาท
วันละ5 บาท สมัยนี้5 บาท <laughs> กินอะไรไม่ได้
ของหนูเหรอ จักบาทกับวะ พ่อ ตอนหลาไปโรงเรียนน่ะสมัยหลาเป็นเด็กน้อยอ่ะหลาไปโรงเรียนได้จักบาทก็20 บาท
โอ้โหมันได้ตั้ง20 <laughs> ได้5 บาท
สมัยหลานะพี่น้อง
โอ้ย
สมัยแฟนได้5 บาทสมัยหลานี่20 บาท หลากับแฟนนี่ห่างกัน11 ปีพี่น้อง สมัยนี้นี่10 บาทมันยังบ่เอาพี่น้อง
ลอยยังไม่พอ
50 บาทเด็กน้อยมันก็ยังบ่เอาพี่น้อง100 100ขึ้นด้วยนะ คือหนึ่งข้าวของมันแพงขึ้นนะป้าเนาะสมัยนี้แล้วก็คือสมัยก่อนมันก็ได้จดเอาเนาะสมัยนี้เดี๋ยวก็ชงค่าชีตค่านั่นค่านี่อุปกรณ์การเรียนนะยังตามกับต้องร้อยบวกขึ้นนะพี่น้อง
จะไม่นั่นลูกจินมาละบาท
อันนี้แซ่บปะเนี่ย
กดแซ่บไหม นี่ก็กุยไปกุยมาแม่งเส้นเริ่มหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่พริกกันทีนี้ มันก็เป็ดได้อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเหลือ
อย่าว่าแต่เจ้าเถอะ
แต่พริก
ค่อยก็มีน้ำหูน้ำตาเหมือนกันแหละ
<laughs> โว้ย
ตำเองอ่ะ
ดูดิ เหลือแต่พริกอะ
เจ้าอย่าคนแหงเด้อถาดความนี่ไม่ได้กินโซ่เพิ่นเด้ ต้องคนแบบมีศิลปะ
คุยอย่างเดียว
ขนาดก็กรอบอร่อย
แม่งว่าอย่างควร
มันไม่มีผู้ใดกินบ่ตัวนี้ขอกินเอง
นะ ค่อยว่าชิ้นมันใหญ่อะ ค่อยว่าชิ้นมันใหญ่
เด็กตอนไหนหน่อย
โอ้ยแม่งวันนี้ไหม
มันต้องมีทั้งเล็กทั้งใหญ่
ลงไปใต้นี่ได้ตัวเท่าฐานเนี่ยยาวปลาหมึก <laughs> มือกินปือ ใหญ่โพด ไม่ได้ไปตัวตายนะ อยากไปทัวร์อยู่
ซดก่อนนะ อ๋อ เจ้าต้องล็อกรูคอเจ้าด้วยเวลาเจ้าซดน่ะ
เขาสวบเต็มที่เลยสำลักปุ้งปิด
บ่แม่นซดแล้วมันไหลทีเดียวพร้อมกันต้องล็อกไว้นำ
บะเหลว
เวลาซดน่ะโอ้ข่อยเผ็ด
ตอนนี้มันเลือดแต่พริกอะดิ
นี่ไงตอนเล็กอ่ะ เห็นบ่ตอนบักไง อร่อย มีพี่น้องบอกว่า อยากให้ด่าเว้าใต้ให้ฟังแหน่ แล้วเว้าใต้บ่ได้ดิพี่น้องเว้าบ่เป็น
นี่เพื่อนเพื่อนเตียวฟิตตาดูอยู่นะอร่อย <laughs> กดตีนมันอีก
พี่พัดพี่โบ
ร้อยนะร้อยอะ
ร้อยแซ่บอีหลี
ร้อย พวกสูว่าต้องไปตามกินมั่ง มาเจอข้ออยู่ใน Facebook เมื่อกี้
พี่พัดก็กินปลาร้าเป็นไหมล่ะ
โอ้โหกินเป็นหมดแหละ
อร่อยนะ
จริงยังวะ
เสียงหลานหน่อย เพิ่นหลานหน่อยไหมพี่น้องแฝดอยากมีหลานหน่อยเป็นแฝดน้องบาสน้องบอมเปิดประตูเองก็เป็น อร่อย <laughs>
มันดีมากมันอยู่ฝั่งนู้นมันดีข้าวมา
มาเด้อมาเด้อ เรียกย่าเรียกย่า
โอ้ สุดติงจ้า
อันนี้มันมีไข่
เฮ้ยเพชร
แต่ว่ามันต้องเอาไปหั่นก่อนพี่น้อง
โอ้ย กินน้ำจากโบก
โอ้ โห แซ่บไปเลย ชัดใจ เส้นหมดเลยนี่พี่น้องเนี่ย เหลือหน่อยนึง
สุดยอด
เต็มเส้นให้หมด แต่ว่าปลาหมึกบ่เอาแล้วเหลือตัวเดียวอิ่มอิ่มแห้ง
เล่นเจอช่องตัวโล่อะปลาหมึกอะ มันก็เต็มตาดเลย
ตัวจะสิแน่ไหมมันอยู่ถึงด้วยตาข่อย
<laughs> พริกมันติด
เฮ้ยแหวงกันเลย สิดไปสิดมาถือตาข่อย นั่งไหในคลิปเลยเนี่ย มาข่อยกินน้ำนั่นเลยเห็นว่ากันเลย
มันปังอะไรอะ
ก้านคะน้าไง หนูเสียดายมันกินได้หนูก็ปอกเปลือกมันไง
คอยว่าเนี่ยทำไมมันต้องมันแปลกๆวะ มันว่าเหมือนไอ้นี่ไอ้นี่กินอร่อย
อันนั้นมันกวางตุ้งมันว่าวะ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่กวางตุ้ง เป็นอย่างบัว อันนี้มันคะน้า ก้านมันใหญ่ใช่ไหมหนูเสียดายมันก็เหมือนมันเมื่อวาน หนูก็เลยเอามาปอกลอกมา
อันนี้มันเป็นผักเวลาต้มแล้วเหมือนผักอมน้ำอ่ะ มันจะหอมอร่อย แต่อย่าจิ้มเยอะๆไม่ได้มันแป๊ด
มันเผ็ดเพราะมันอยู่น้ำขาอย่าดม ไปนั่งลูก
ดาราได้ค่าอยู่รอบโต๊ะนี่
มาเลยมาเลยกินจ้าอะไร
พาก่อน
เผ็ดพี่น้องแล้วก็แซ่บนัวดีนะพี่น้องจ๊ะก่อนที่จะจากกันไปอาหลาฝากไว้จักรอบด้วยพี่น้องเด้อสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาว่าอีหลากับครอบครัวกับสามีเนี่ยดูแลสุขภาพยังไงและรูปร่างยังไงนะคะดื่มกาแฟ B7 กล่องนี้นะคะประจำทุกวันวันละ 1-2 ซองก่อนอาหารเช้านะคะพี่น้องจ๊ะ สุขภาพและรูปร่างไปในตัวนะคะ1กล่องมี10ซอง250 บาทส่งฟรีปลายทางฟรีแล้วก็โปรโมชั่นที่ลูกค้าติดอกติดใจมากที่สุดก็คือเป็น4กล่องแถม1กล่องแถมแก้วแถมถุงผ้านะคะในราคา990 บาทแล้วก็กล่องแดงนะคะอันนี้มาแรงมากเลยกล่องแดงสำหรับใครที่ไม่อยากได้ของแถมเป็นแก้วเป็นถุงผ้านะคะรับ gift set ตัวนี้ไปนะคะแถม5ซองกล่องมินิไปนะคะทั้งหมดนี้จะมีทั้งหมด55ซองในราคาเพียง990 บาทนะคะส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะผู้ใดสนใจก็ทักแชทใต้คลิปหรือว่าโทรมาได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้หล่าพากินกับสามีไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า